สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ฮานอยรวมนะครับผมของวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช นะครับของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น <coughs> ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับผม นะครับ <coughs> มาดูผลครับผม ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก สามแปดเก้าหกศูนย์ นะครับ เข้าไปที่รูดแปด บน เข้าไปที่รูดเก้า บน ครับผม นะครับ สองเด้งครับผม กาชาดครับผมผลที่ออก สามแปดสี่ศูนย์เจ็ด เข้าไปที่รูดศูนย์ ล่างครับผม <coughs> ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ด นะครับ เข้าไปที่รูดศูนย์บน ครับหนึ่งเด้ง ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก สองเจ็ดสี่แปดหก เข้าไปที่รูดแปด หนึ่งเด้ง เข้าไปที่ วี ไอ พี ครับผม อ่า ฮานอย วี ไอ พี ผลที่ออก สองศูนย์เก้าสี่เก้า นะครับ เข้าไปที่รูดศูนย์ บน เข้าไปที่รูดเก้า บน เข้าไปที่รูดเก้า บนนะครับผม สามเด้งนะครับผม มาเช็คกันเลยนะครับว่า ตัวรูดเราได้กี่ กี่ครั้งนะครับผม รูดแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามครั้งนะครับ แปด รูดเก้าครับผม หนึ่ง สอง สาม รูดเก้า สามครั้งนะครับ รูดศูนย์ครับ หนึ่ง สอง สาม ได้สามครั้งนะครับ เท่ากับเก้าครั้งนะครับ ตัวรูดนะครับ นะครับ ตัวรูดก็เข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม แต่ต้องขออภัยนะครับคู่เจาะนะครับผม นะครับ ไม่เข้าเลยนะครับผมเพราะเข้ามาแบบสูตรนี้ครับมาเอาตัวรูดมา จับกับตัววินนะครับผมนะครับ นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม มาดูต่อครับผมเลขรัดปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผมวันที่ห้านะครับผมวันที่ห้า เลขนาคราชนะครับ ฮานอยรวม วันที่ห้า หกเจ็ดนะครับ เลขราชวางรูดไว้นะครับผม หกเจ็ดแปด นะครับ วันนี้คิดว่านะครับผมตามสูตรน่าจะมานะครับน่าจะเข้าเยอะ เพราะว่าสูตรไปตรงกับสูตรรูดนะครับผม นะครับ ก็มีหก เจ็ด แปดนะครับผม สูตรวินกับสูตรรูดชนกันนะครับผม นะครับผม ถ้าว่าไปตามสูตรแล้วก็นะครับผมก็ ปกติจะมาเยอะนะครับผม ห้าเก้าศูนย์ นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอผลนะครับ เลขนักราชพูดให้ฟังตามสูตรนะครับผม ถ้าสูตรวินกับสูตรรูดเนี่ยมันชนกันนะครับตามสถิติที่ทำมาก็จะเข้าเยอะตัวนะครับผมตัวเจาะนะครับผม ส่วนตัวรูดนั้นเข้าอยู่แล้วนะครับ เข้าไม่เข้าเดี๋ยวเรามารอผลนะครับผมเลขราชพูดไปตามสถิตินะครับผม ไม่ทราบและไม่อย่างรู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับและไม่เคยฟันธงตัวใดว่า มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกครั้งจะพูดว่าสูตรเป็นเช่นนี้นะครับผม นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับรับฟังแล้วก็มีสตินะครับผม ถ้าเลขราชรู้นะครับว่าตัวใดจะมานะครับ ย่อมแน่นอนครับผม เพราะความไม่รู้นั่นเองนะครับผมถึง ต้องพูดให้ฟังให้ชัดเจนนะครับตามที่คำเตือนแจ้งไว้นะครับ แต่ที่ทำทั้งหมดเป็นแนวทางนี้ก็เพื่อจะดีกว่าเดานะครับดีกว่าเดา นะครับ เพราะการทำสถิติของตัวเลขนั้นนะครับผม ย่อมดีกว่า นะครับผมไปเชื่อคนอื่นพูดนะครับโดยที่เราไม่มีข้อมูลนะครับ แม้กระทั่งเลขคราชเองก็ไม่ให้เชื่อนะครับผม ให้ดูนะครับแล้ววิเคราะห์ นะครับ เดี๋ยวเลขคราชสรุปให้นะครับ คนก็นะครับผม เมื่อมันเข้า ก็เข้ามาดูมาชมนะครับผม แต่เมื่อมันหลุดหรือไม่เข้านะครับ คำว่าหลุดเนี่ย เลขราชไม่ทราบว่า ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเนี่ยต้องการอะไรนะครับผม เพราะตัวเลขของเลขราชก็ในส่วนตัวเลขราชก็ว่า มันเข้านะครับ นะครับ แต่ก็เป็นเพราะอะไรไม่ทราบ นะครับ เพราะ เอฟ ซี นะครับผม พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเลขราชไม่ทราบจริงๆนะครับ เด็กเน้นให้แค่นี้นะครับ นะครับ <coughs> ปกติจะเน้นให้หกตัวเดี๋ยวครับต้องดูอีกทีว่าหกตัว ห้านะครับ หกห้าเจ็ดห้าแปดห้า เน้นให้หกคู่นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม นะครับ ท้ายนี้เลขราชก็ขออวยพร เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ครับผมไม่ขาดมือรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ